สวัสดีครับบุญส่งไมโครครับผม อ่าวันนี้เรามาคุยกันว่า เมื่อเช้าเพิ่งถ่ายน้ำเครื่องมาครับอ่าจะมาคุยกันเรื่องฮอยดิน นี่ฮะวันนี้ถ่ายน้ำเครื่องใหม่ครับ นี่ นี่ครับ ขูดเก็บปรับแปลงครับ นี่ฮะ ขูดปรับแปลง เนี่ยเวลาเรา เนี่ยครับเวลาเราทำงานฮะที่มันหล่มๆครับที่มันหล่มๆเนี่ย เนี่ยฮะ นี่ครับเราต้องดึงตามยาวมานะครับดึงตามยาวถอยหลังมานะครับเห็นป่ะฮะดึงมาฝั่งนี้ครับเนี่ยมีรอยอยู่เราดึงมาฝั่งนี้ คือถ้าเกิดแปลงลักษณะแบบนี้ครับเราต้องเอาดินมาไว้ทางด้านหลังก็เราก็ต้องฉีกดินมาเป็นสามแนวครับสามแถวเขาเรียกสามแถวแล้วดึงดึงถอยหลังมาหาตัวครับ แล้วที่ตรงนี้มันน่วมปุ๊บเราก็ต้องมีดินแข็งก็เอาดินแข็งไปปูก่อนครับ ถ้าเราไม่เอาดินแข็งปูปุ๊บเวลาเราเดินรออะไรมันจะเอียงครับ เรียกว่าคือมันเอียงแล้วเราจะปรับไม่เสมอครับ นะฮะ หน้าฝนครับฝนมันตกเยอะครับช่วงนั้น ฝนมันตกเยอะ เนี่ย เราก็ต้องดินแข็งครับมาปั้นก่อนครับ มาใส่ทางเราก่อนครับเพื่อจะยืนตักได้สบายๆครับ ขี่ได้ไปเอียงซ้ายเอียงขวาครับได้ปรับแปลงได้สวยครับ ลำบากครับไม่ไม่ได้ใช้แทรกเตอร์ครับใช้แมคโครปรับตลอดครับ ลูกพี่เขาก็จะชอบให้ผมใช้แมคโครปรับครับ ปรับว่าเวลาดินเหลือปุ๊บแมคโครมันโกยออกได้ครับโกยเก็บกองกองกองแล้วเงี้ยมันมีปือมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถขูดปือออกมาก่อนได้แล้วก็เอาดินกลบนะฮะปือเขียวนี่ครับ นะฮะนี่ฮะเราก็จะคัดปือออกจากดินได้ได้ นะ ปรับแปลงส่งงานหลังจากที่ หลายเดือนครับสองเดือนกว่าแล้วครับตรงนี้ไม่ได้ส่งงาน ฝนมันตกตลอดครับ ตรงนี้ตอนนี้มันเป็นบ่อครับเป็นบ่อลึกครับประมาณสองไร่ตรงนี้ ปรับแปลงออกครับ ดินเหลือคัดออกครับ เดี๋ยวเอาดินเหลือคัดมากองกองไว้ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่แถวไซน้อยครับ ไซน้อย ใกล้ๆโลตัสไซน้อยครับ มาเช้าเพิ่งถ่ายน้ำเครื่องไปครับ เมื่อวานก็ไม่ได้งานนะเมื่อวานวิ่งซื้ออะไหล่อยู่ครับไปซื้ออะไหล่อ่าลูกแคเรียดูซานอยู่ครับโอ้โหหาซื้อยากจริงครับ เป็นอะไหล่เทียบ มันไม่ใช่รถที่มันไม่ใช่รถท้องตลาดบ้านเราครับมันจะหาซื้อยากหน่อยไม่งั้นเราก็จะไปศูนย์ครับเรากลับไปหาเทียบเอาครับเมื่อวานวิ่งไปรับบัวหลวงครับไม่มีครับร้าน สินเจริญยนต์ว่าเยอะๆแล้วยังไม่มี เออเลยพอดีเดี๋ยวโทรสั่งครับโทรสั่งเซลล์เอ่อคล้ายๆแบบคนวิ่งอะไรของดูซานครับ ลูกพี่โทรสั่งแล้ว เดี๋ยววันนี้มันน่าจะมาส่งมั้ง คันดูซานก็เลยยังไม่ทำงานครับก็เลยมาทำงานคันเดียวครับรถผมคันเดียวครับ เอาเมื่อวานก็ไปซื้อน้ำเครื่องด้วยด้วยครับวิ่งซื้อเครื่องนี้ก็เพิ่งซื้อถ่ายน้ำเครื่องครับถ่ายเป็นตาแคมครับ ความเร็วครับสิบสามสิบครับ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าในวิดีโอมันความรู้สึกมันเงียบลงหรือเปล่า แต่เสียงเครื่องมันเงียบลงครับแต่ไม่เงียบลงไหม ก็มันจะแต่ว่าผมว่ามันเนียนครับ เสียงเครื่องมันเนียนครับเวลาทำงาน ถ้าเกิดเป็นเบอร์สี่สิบที่ผมใช้มันก็จะมีเสียงหนักเสียงอื้อเสียงอะไรเสียงมันมีเสียงวาวเพกอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นเนี่ยเป็นตัวนี้แล้วมันเงียบครับเนียนครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ตลอดครับงวดก่อนพอดีที่ถ่ายล่าสุดเนี่ยมันยังไม่ถึงห้าร้อยชั่วโมงนะผมถ่ายทิ้งไปก่อนเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบครับเสียงเครื่องไม่เพราะครับ ผมก็เลยถ่ายทิ้งไปเลยครับ แล้วมันเหนียวเหนียวไงไม่รู้มันดำเร็วด้วยครับ ดำเร็วปกติหน่อยแต่บางเครื่องไงก็ดำอยู่แล้วครับเครื่องดีเซลแต่ที่ว่าผมว่ามันดำเร็วปกติหน่อยผมใช้ประมาณสักสองร้อยกว่าชั่วโมงเองมั้ง เมื่อเช้าผมเลยถ่ายทิ้งเลย งวดก่อนพอดี อ่าที่ผมซื้อร้าน เจ บี ร้านพี่โจเขาเขาไปต่างจังหวัด อ่าเพราะร้านอื่นก็หาซื้อยากครับ เบอร์ที่ผมอ่าดักแคมที่ผมใช้หาซื้อยาก ร้านพี่โจเขามีครับอยู่บางใหญ่มี ก็เลยเมื่อวานเหลือสองลังสุดท้ายครับลังหนึ่งมีสามชุดครับก็เลยซื้อมาสองลังครับเพราะดูซานมันใช้ยี่สิบหกลิตรกว่าครับ เอ่อของผมมันใช้น่าจะสิบสิบลิตรสิบเอ็ดลิตรประมาณไม่เกินสิบเอ็ดลิตรนะครับผมใช้สองชุดครับ ชุดละแปดร้อยห้าสิบครับ อ่าก็ไม่แพงครับความเร็วชุดแปดร้อยห้าสิบ ลังหนึ่งก็มีสามชุด ของของผมก็ ของผมก็โดนไปเท่าไหร่สองชุดชุดละแปดร้อยห้าสิบก็พันหกพันเจ็ดครับพันเจ็ด พันเจ็ดพร้อมกองด้วยก็ประมาณสองพันครับสายเครื่องทีสองพันนะโอ้โหแต่คุ้มครับ เสียงเครื่องดีมากครับเสียงเครื่องเนียนครับเพราะครับ ฟรีเครื่องฟรีอะไรนี้ไม่ค่อยอาการสั่นน้อยลงไปเยอะครับสถานน้อยลงไปเยอะครับ ด้วยอะไรก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็น ส่วนผสมของน้ำมันเครื่องครับก็น่าจะโอเคครับ ผมว่า ดีกว่าเราไปซื้อนู่นซื้อนี่ใส่ครับเมื่อก่อนผมก็ใส่โอเมก้านะครับโอ้ผมก็บ้าพอสมควรผมอะ โอเมก้าหลอดหกร้อยผมก็ซื้อใส่ครับ ใส่ผมไปเรื่อยครับ ก็ใส่ไป อ่ารถเราครับใช้ไปครับ อะไรเราคิดว่าอะไรเราซื้อได้ใส่ได้เราใส่ไปครับดูใช้มันเครื่องเกดีหน่อยครับมันจะอยู่กับเรานานครับรถ ผมก็บ้าในระดับนึงครับผมก็จะชอบเฟ้นหาน้ำมันเครื่องดีๆมาเติม เติมรถผมเมื่อก่อนผมขับอ่า มาร์คเอของเสียวิทยาก่อนที่ผมซื้อรถเองอ่ะ ผมก็ใช้ดักแคมตัวนี้ครับเติมตลอดครับเติมตลอดใช้ตลอดโอ้ใช้ดีมากครับใช้ดีมาก เรียกว่า แหมมันจะไม่รู้มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะมันอาจจะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมัน ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ใสแล้วประหยัดน้ำมัน คนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่มีผลนะแต่ผมผมรู้ว่าผมเติมทุกวันผมรู้ว่าเอ๊ะมันเหมือนมันประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันกว่าปกติหน่อย ช่วยได้ครับประหยัดครับประหยัด แล้วเสียงเครื่องก็พลิ้วมากครับไม่มีสั่นครับ ไม่มีกระพือครับเวลาทำงานนะครับปกติ Mark Eight เนี่ยตอนที่ผมขับแต่บางทีก็มันก็กระพือนะเวลาทำงานเร่งเครื่องทำงานแต่อันนี้มันเนียนนะ มันไม่มีกระพือครับไม่มีอื้อมีบางทีมันก็มีจังหวะมันกระพือของเร็วครับมันมีอยู่แล้วระบบไฟฟ้าสั่งงานมันต้องมีโอกาสกระพือเป็นเป็นทุกคันนะครับแต่ แต่คันของผมที่ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์เนี้ยโอ้โหเนียนมากครับใช้ Dacam เนี่ยเนียนมากครับอาการกระพือแทบจะไม่มีเลยครับ จอดคู่กันสองคันสามคันเนี่ยโกเบเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ยินเสียงรถผมนะครับรถคนอื่นกบหมดครับ แต่ผมไม่ได้คุยอวดใครหรอกว่าผมใช้นู่นนี่นั่นแต่ผมใช้ผมอย่างนี้ครับ มันแพงหน่อยครับแต่มันก็จบครับแต่ผมว่าถ้าเกิดเราซื้อร้านบุญส่งนะร้านที่เรารู้จักไม่แพงนะครับไม่แพงเลยเพราะว่าผมซื้อมาชุดละแปดร้อยห้าสิบเองถ้าเกิดเราไปซื้อร้านข้างนอกเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะเบอร์สี่สิบชุดหนึ่งก็แปดเก้าร้อยแล้วตามร้านอะไรอ่ะอ่าแล้วแต่ร้านไหนจะ จะจะจะชาร์จมากชาร์จน้อยก็แล้วแต่ราคาก็อยู่ราวๆนี้อยู่แล้วแต่ผมซื้อมาแปดร้อยห้าสิบผมว่าถูกครับ ผมว่าเร็วด้วยอ่า ได้ดีครับเดี๋ยวต่อคือต่อไปก็คงจะชุดสองชุดที่สองชุดสุดท้ายแล้วครับอ่าพอดีพี่โจเขาคงไม่ขายแล้วครับจะขายอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นของสิงคโปร์ครับ เดี๋ยวผมก็คงจะตามไปใช้เขาครับตามนั้นนะครับเพราะเราซื้อเขาอยู่ประจำครับ เขาบอกลื่นดีกว่าตัวนี้ครับเงียบดีกว่าตัวนี้อีกเดี๋ยวผมต้องลองละ เดี๋ยววันหน้าผมลอง เดี๋ยวต้องลองต้องรออีกสองเดือนครับให้ตัวนี้ครบกำหนดห้าร้อยชั่วโมงก่อน ห้าร้อยชั่วโมงถ่ายทีครับน้ำมันเครื่อง ใช้ดีมีตังถ่ายนะครับอย่าลากนะครับ อย่าลาก ถ้าเกิดลากไปมันการสึกหรอไม่คุ้มกันครับการสึกหรอครับ พยายามถ่ายตรงๆครับน้ำมันเครื่องดูแลดีใช้ดีๆครับของผมเบอร์สามสิบบางคนบอกว่าเอ๊ะมันใสไปหรือเปล่ามันพองหรือเปล่ามันต้องพองอยู่แล้วครับ รถเก่าแล้วระดับนี้รถสามสิบกว่าปีแล้วครับยังไงมันก็ใช้เบอร์สี่สิบก็หายครับจะหายมากหายน้อยนั่นแหละครับ ยังไงก็หายครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าใครจะใช้ตามผมหรือไม่ใช้แต่ถ้าเกิดใช้แล้วจะบอกว่า ถ้าคนที่ มันไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้แคมครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่เป็นคอมเร็วครับ จะรู้สึกได้ว่าเสียงเครื่องมันแหมเสียงเครื่องมัน จะอะไรจะขนาดนั้นมันเนียนจริงๆครับมันเงียบครับเงียบจริงครับ ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ปกติผมขี้โม้อยู่แล้วครับแต่ผมไม่ได้โม้ครับเรื่องจริงครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ